สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ ตอนนี้มีห้าตัวค่ะ อยู่ข้างหน้าต่างมีพี่ทองดำ น้องเสือทอง น้องหมีทอง น้องกวางทอง พี่ทองสี่พันค่ะ นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ โอ้ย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 น้องเสือทำอะไรคะ น้องเสือทำอะไรคะ ดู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  ดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ดูน้องเสือทอง ปีนดูนก น้องแมวตากแดด รับไออุ่นจากแสงแดดตอนเช้าๆ น่าจะอุ่น อบอุ่นมากเลยใช่ไหมลูก พี่ทองดำทำไงคะทำอะไรคะ พี่ทองดำหาอะไรคะ นี่ค่ะ พี่ทองดำ ดำดำดำลาลาดำดำดำ ดำดำดำลาลาดำดีดีใช่ไหมลูก นี่ พี่ทองดำ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ อุ้ยพี่นกมาแล้ว พี่นกมาแล้ว พี่นกอยู่บนหลังคาค่ะโน่นพี่นกเกาะอยู่บนหลังคาค่ะ เอฟ ซี ค่ะนะ พี่นกเกาะอยู่บนหลังคานกเอี้ยง นกเอี้ยงนกพิราบ เกาะอยู่บนหลังคาเพื่อนบ้านค่ะ น้องแมวคมพันก็ เฝ้ามองดูอยู่นี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ